สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆเนี่ยไปฝึกอ่านสระกันนะคะ วันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านสระเอียนะคะ หน้าตาสระเอียก็คล้ายๆสระเอียนะคะ แต่มักจะเติมสระอะอยู่ข้างหลังยอยักษ์นะคะ เราไปดูตัวแรกกันเลยนะคะ กอไก่ สระเอีย อ่านว่าเกีย ดอเด็ก สระเอีย อ่านว่าเดีย มอม้า สระเอีย อ่านว่าเงีย ตอเต่า สระเอีย อ่านว่าเตีย ออ่าง สระเอีย อ่านว่าเอีย นอหนู สระเอีย อ่านว่าเนีย พอพาน สระเอีย อ่านว่าเพีย รอเรือ สระเอีย อ่านว่าเรีย สอเสือ สระเอีย อ่านว่าเสีย จอจาน สระเอีย อ่านว่าเจีย ขอไข่ สระเอีย อ่านว่าเขีย ทอทหาร สระเอีย อ่านว่าเทีย ฟอฟัน สระเอีย อ่านว่าเฟีย ถอถุง สระเอีย อ่านว่าเถี่ย งองู สระเอีย อ่านว่าเงีย จอจาน สระเอีย อ่านว่าเจีย กอไก่ สระเอีย อ่านว่าเกีย คอควาย สระเอีย อ่านว่าเคีย ฟอฟัน สระเอีย อ่านว่าเฟีย ขอไข่ นอหนู มอม้า ขนม ปอปลา สระเอีย ไม้ตรี เปี๊ยะ อ่านว่าขนมเปี๊ยะ ขอไข่ นอหนู มอม้า ขนม ปอปลา สระเอีย ไม้ตรี เปี๊ยะ อ่านว่า ขนมเปี๊ยะ และในวันนี้เราก็ฝึกอ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ และส่งคลิปส่งรูปถ่ายมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ